วันนี้นะครับที่สุดของแจ้ครับ โช้คนะครับ เอาบล็อกไปยิงนะครับ เอาด้ามไปต่อไปอัดแป๊บนะครับ น็อต น็อต สีเหลือง สีขาว น็อต สีเทา นิกเกิล เหล็ก เหล็กดำ เหล็กเหลือง มีค่าปอนด์นะครับ วัสดุ แล้วแต่บริษัทจะใช้นะครับ หรือเราเปลี่ยนน็อตมา น็อตดำ น็อตนอกก็ ค่า strength ค่าปอนด์ก็ไม่เท่ากันนะครับ แต่ควรจะใช้มือนะครับ ควรจะใช้มือ อันนี้ก็คือที่สุดของโลกแล้วครับ คือเพิ่งเคยเจอนะครับ อย่างก็ทำสิบล้อนะครับ มันไม่ออกครับ ขันจนบี้นะครับ แล้วก็แหวนสปริงอย่าไปใช้นะครับ ใช้แล้วมันบาน ใช้แหวนนี้แปะ แหวนนี้แปะก็ไม่ควรใช้นะครับ เดี๋ยวนี้เขาจะเป็นน็อต น็อตเป็นน็อตบานเป็นแหวนนะครับ เป็นชิ้นเดียวกันนะครับ อ่า ตรงเตงสาแหลกอะไรก็อย่าไปใช้น็อตสปริงนะครับ มัน พอใช้ไปมันขยับได้นะครับ มันก็จะต้องคอยอัดนะครับ สามเดือน สองเดือนก็ต้องคอยอัด แต่บางทีบางคนใช้เป็นปีลืมอัดนะครับ ก็งานเข้าครับ เนี่ยครับ โอ้โห เหล็กงัดยางนะครับ ต้องเจอเหล็กงัดยางนะครับ เบลเบอร์บี้นะครับ เบลเบอร์บี้นะครับ ขันกันจนบี้อ่ะ ไอ้พวกนี้นะครับ โช้คนี่มีตั้งห้าตัวนะครับ ยิ่งมีตัวมากนี่มันยิ่งฟิตมากนะครับ อย่าไปขันแน่น ใช้มือนะครับ อย่าไปใช้บล็อก โอ้โห พัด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 เนี่ยครับ มันมีด้ามฟรีนะครับ ด้ามฟรีลมนะครับ ฟีดฟีดฟีดนะครับ ทดรอบ แล้วก็เอามืออัดอีกทีนะครับ นะครับ โอ้โห ปวดหัวเลยนะครับ เนี่ย ใครจะเอาออกให้ได้ครับ เนี่ย ล่อไปครึ่งวันครับ โยกไปก็โยกมา สุดท้ายต้อง เจอค้อนสิบล้อนะครับ เจอเจอค้อนสกัดกระทะคิ้วสิบล้อ เหล็กงัดยางสองตัว โอ้โห โอ้โห ลูกค้าบอกเปลี่ยนมาหลายอู่ไม่หาย มันจะหายได้ไง มันถอดไม่ได้ครับ นี่ครับ ต้องค้อนสิบล้อคิดดูครับ เดี๋ยวนี้งานเพียบนะครับ ลูกหมากก็ขันไม่แน่นนะครับ ขันแค่แบบ ตึงมือนิดหน่อยอะไรเงี้ย ลูกค้าวิ่งไปมันก็กระแทก ก็เกิดช่องว่างนะ ลูกยงลูกยาง ลูกหมาก ลงลูกหมากเหล็ก ลูกหมากกันโคง สักพักเกลียวรูดนะ โชกเชิกเกลียวรูดหมดครับ ใช้มือนะครับ ใช้มือนี่แหละเราเนี่ยอัดจนกว่ามันจะไม่ไปครับ สุดยอดครับ ก็จะมุดลงไปได้คิดดูอันนี้ห้ารูอย่างฟิตเลยนะครับ ซ่อมมาเป็นปีสองปีสามปีไม่หายแน่แล้วครับใครจะเอาออกให้ได้นะครับเนี่ย ค้อนธรรมดาก็ยังไม่ได้นะอันนี้ค้อนตีคิ้วสิบล้อนะตัวเบลเลอร์ อันนี้ตัวเบลเลอร์เลยนะครับเนี่ยตัวเท่า ใหญ่ ใหญ่กว่ากำปั้นอีกน่าจะใหญ่กว่ากำปั้นอีกนะ ประเทศชาติเบ้าโช้ค เปลี่ยนโช้คก็บางรุ่นก็เป็นกลมนะบางรุ่นเป็นกลมก็ยิงได้นะบางรุ่นเขาบากครึ่งนะไปยิงนะฉีก เบ้า ส่วนมากเบ้าบางก็จะบิดเสียนะเวลาวิ่งเลี้ยวก็ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก แต่ถ้าเป็นรถในพวก ประเทศโซนเกาหลีก็เบ้าหนาครับยิงจนเบ้าฉีกนะ เบ้าเขาหนาเป็นเซนยังเบ้ายังฉีกแต่เบ้าฉีกแล้วก็ไปเชื่อมได้นะ ไปเชื่อมไปออกแล้วก็ตะไบแต่ง ก็ใช้ได้เหมือนเดิมแต่ก็ ใช้เวลานะต้องใช้ฝีมือแต่งขัดกันสักพักใหญ่ เนี่ยนะงานเข้า บล็อกลมบล็อกลมใช้ด้ามฟรีลมนะครับฟีดฟีดฟีดนะครับ เหมือนไอ้ที่ไอ้เจีย เจีย มือตัวเล็กๆนะเจียลมนะครับฟีดฟีดฟีดนะครับมันทดรอบให้นะครับไม่ใช่เอาบล็อกลมไปยิงครับพดพดพดโอ้โห น็อตตัวทงตัวถังพังหมดนะครับกองยงกองยาไม่เหลือครับ ลูกค้าเปลี่ยนมาวิ่งก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กเรียบร้อย นี่ครับปัญหาโลกแตกครับซ่อมกันจนปวดหัวซ่อมไม่หายครับ